เคลือบแก้ว เคลือบเซรามิก ดูเป็นรถใหม่น่าใช้เป็นตัว จี ยี่สิบ ท่านผู้ชม อย่างรถตู้เนี่ยนะครับครับมาอัปเกรดท่านผู้ชมครับ วันนี้มาอัปเดตที่ศูนย์บริการ BANKKIN จรัญ สิบสาม นะครับ ว่าลูกค้ามาแก้ไขระบบไฟอะไรบ้างนี่ฮะคันแรก Ford Ranger ที หก นะครับ แก้ไขในเรื่องของระบบไฟหน้าที่ไม่สว่างทำมาแล้วนะครับ และมีปัญหาในเรื่องของช็อตรวนนะครับ ไฟไม่ติดนะครับ คันนี้เข้ามาแก้ไขเป็นตัวเลเซอร์ตัวใหม่เลยนะครับท่านผู้ชมผมพาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ Mercedes-Benz นะครับนะฮะนี่ครับ อันนี้ก็คือระบบไฟหน้าถ้า Mercedes-Benz เริ่มมีปัญหาไฟหน้ารวนโชว์ on board เนี่ยเข้ามาแก้ไขได้นะครับ คันนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับนี่ฮะ Hyundai นะฮะท่านผู้ชม Hyundai Ford เนี่ยฮะสองรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เฉพาะทางนะครับ มาที่ศูนย์บริการ BANKKIN ดีกว่านะครับ ของเราทำไปหลายร้อยคันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวอ่าการแปลงโฉมงานแปลงโฉม แอล เอ็ม Lexus นะครับนี่ฮะเป็น Alphard แอล เอ็ม Lexus นะครับ ด้านในก็จะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับที่อัปเดตแล้วก็กำลังจัด fitting ติดตั้งกันอยู่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของระบบไฟหน้าไฟท้ายการเปลี่ยนโฉมนะครับกันชนนะฮะในมุมนี้นี่ฮะ High Performance เลยมุมนี้นี่ระบบเบรกท่านผู้ชมครับขับรถรู้สึกไม่มั่นใจเบรกลื่นเบรกถลายเบรกไม่อยู่นะครับ มาอัปเกรดเบรก custom นะครับนี่ฮะใช้เป็นเบรก High Performance นะครับลูกสูบเยอะจำนวนเยอะและเป็นของแท้นี่ฮะเราจัดเป็นชุดจาน high carbon hub กลางขาติดตั้ง radial mount ทั้งหมดเนี่ยนะเป็นของคุณภาพทั้งหมดเลยตอนนี้เรากำลังติดตั้งอยู่นี่ฮะนี่นี่ถอดมาเรียบร้อยคันนี้อย่างรถตู้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ที่รถตู้มาที่ศูนย์การ BANKKIN นะฮะเน้นในเรื่องของการเดินทางจริงๆนะครับเดินทางขึ้นเขาลงใต้ขึ้นเหนือลงใต้นะโอ้โหแบบต้องใช้เบรกแต่เบรกเดิมไม่อยู่และนำผู้โดยสารติดรถไปด้วย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถโดยสารบ้าง บางทีก็เป็นรถนำเที่ยวท่องเที่ยวสำคัญคือชีวิตคนนะครับ มาแก้ไขระบบเบรกให้ได้ความมั่นใจไปดีกว่า นี่คันนี้ท่านผู้ชมดู โอ้โห เคลือบแก้ว เคลือบเซรามิก จัด fitting เรียบร้อย คันนี้แปลงโฉมจาก เอฟ สามสิบ ดูเป็นรถใหม่น่าใช้เป็นตัว จี ยี่สิบ ท่านผู้ชม แล้วก็เคลือบเซรามิกเรียบร้อยเลย ขาวจั๊วแบบนี้นะครับ เห็นไหม บี เอ็ม เอาผ่านทำได้หมดเลยอ่ะฝากติดตามด้วยครับท่านผู้ชมนะครับ อัปเดตเฮียรีวิวในศูนย์บริการ BANKKIN นะครับ อยากแปลงโฉม อยากแก้ระบบไฟนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจครับ ให้เฮียรีวิวทำคลิปนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการตกแต่งรถยนต์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ